สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้าสบายดียามเช้าๆยามเช้าๆกำลังวางแผนกะเกียม ฮุบเครื่องของ ถ้วยบวงสวงจองก็ว่าไปพี่น้องคุแข้งแองเข้ามา เตรียมสิเมื่อไห้เมื่อหน้า แต่ว่าบ่ท่านเมื่อหน้าป้าเม้าดอกมื้อนี้เอาเมื่อไหวซะก่อนยังสิเมื่อหน้าเสาแพงอยู่ สิเอาแหวเมื่อไหวหน้าป้าเม้าแล้วก็สิเลยไปหน้าเสาแพง เอาเมื่อไหวน้ำนอมมือออกไปเกี่ยวเขาหน้าป้าเม้าเองมันสิยากก็เลยวางแผนสิเอาไปปะไว้ซะก่อน อันนี้เป็นหมอพี่น้อง เป็นหมออยู่ในถุงนี่หมอกระซ้ำ หรือว่ากะละมังถังแตกกันละ อันนี้เป็นเครื่องปรุงอาหาร เครื่องปรุงอาหารแล้วก็ถ้วย ถ้วยจานเนาะอยู่หัน อันนี้เป็นเครื่องใส่ฮะละ สลอกสไล เตรียมไปก็เพื่อหันหันในนี่มันสีสวยเนาะ มื้อนี้เช้าแพงว่าสิจ้างคนหักจักสิได้หรือบ่บ่ฮู้เนาะ ถ้าไปเบิ่งพละติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอบอกขอบใจหลายๆนำ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ว้าว มาโดยที่ไม่ได้นัดกันเลยนะเนี่ย โอ้ขอเสียงโหลดไฟผัดมาค่อยว่า แปลกว่ะ
เสียงคุ้นๆอยู่บ่
เสียงโหลดไฟอยู่บอกนะว่าลุงที่ว่าแปดอีหลี
แม่นอีหลี
โอ้ยมาหอดหน้าเลยพี่น้อง พอเมามาหอด
สบายดีมาพี่น้อง
มาหอดปุ๊บพอเสียงรถอ้าอ้ามานำหลัง คิดว่าสิต้นเพนสันดอก
อาตอนเพชรแบบแบบว่ามันก็ได้ข่าวมาก
ไม่เข้ามาก็เอาเลยแล้วเนาะเผื่อสิได้เข้ามา อืม ฝุ่นของป้าเมาก็ได้ <laughs>
ว้าโต
ค้นเครื่องคั่วมาไว้น้ำกิน ที่แก่มาให้ล่ะพี่น้อง เอาแสดบอกนะบ่เห็นเลยบ่ จะไปเอาไข่อยู่จะมีเสือกหัน
เน็ตเบิร์ดป้าเมา บ่ได้ทันได้เติม
เอ อบ่ ยันว่าของเสือกหัดข่อยเอามา
มันบ่ยากดอกเสือกหัดล่ะ
อืม ไข่อยู่สะไข่อยู่ยังมีเศษผ้าเนาะนะ เอาไปที่ละตุกเด้อมันนัก
มีอะไรให้ผมถือบ้าง
เออ บ่บ่ข่อยสิหาบเอา
ยาวปะ
เออ ไป ป้าเมาก็สิหาบเอา เฮ้ยขอบใจหลายๆ ท่านใจคอยคิดว่าสุตอนเพนผุน สันดอก ทางเมื่อหน้ากับสี่หกหกเนี่ยนะ <laughs> เหิงๆจากมาหน้าเนาะ แมน เบิ่งรอบๆบริเวณพี่น้องบริเวณ อยู่นี่เป็น หน้า เบาเบ สาวไข่ อยู่คนละฝั่งเนาะฮะกะ เที่ยวผ่านมาหน้าเพิ่นนี่แหละพี่น้อง อยู่นี่มีสวนหมักผิก สวนหมักผิกสิอยู่ทางพุ่นสวนบากไงหมักผิกสด มีหมักผิกสดขาย มื้อนี้สาวหลังสั่งโลหนึ่งหมักผิกสด สุกเบิดถุงเนี่ยว่าสุกขับที่มาเพราะว่าตอนนั้นยังเขียวอยู่ ยังเขียวอยู่บดมาบัดนี้ลงเบิดแหละหน้าเบาเบกะ โอ้ อุ้ยซ้ำกันกับหน้าป้าเมา มาสุกขับทีบขับแดน พาเบิ่งสำนีก่อนพี่น้องสิเอาของ ขวามไปก่อน
ทั้งนี้ละคางทั้งพี่นะ
ข้าแม่นบางคนเขาก็เกี่ยวแล้วได้ซ้ำนี่
แมน
ยันบ่ทันเด้พอหมากมันสุกแล้ว
มันก็สิมีโต๊ะบนสุกนับเนี่ยนะ
อืม อืม สุกหนัก <laughs> เออ โมกขอบใจละลาย
มันน่ะคือสิสุกบ่ได้เนาะ
ฮะ ใส่
มันน่ะแก่แล้วหาวแล้ว
อันนะ
อืม
ห่วงจนดอก
พอดีแหละครับมา
นั่นเด้นะ เออฮะ
มาจังสุกขักมาจังบ่มีตัวเสีย
เอ้ย
เอ้า
ก็มัน
บ่มีหมากเหงาหมากปลายเด้
มัน
ม่วนนี่หมากเหงาอยากเสียได้
ก็แบบเยอะจนบ่อยากทันบ่ได้แต่แบบอีแม่แล้วเด้อเออ
มันจะข่อยก็ทำอยู่แล้ว
ฮะ
ข่อยก็
อืม
นี่หน้านะทำตัวมันสุกๆอะไร
ป้า มันโพดได้ลุงพี่ เจ้าบ่เบิ่งว่า โพดคอยเบิ่งแล้วว่านนี่
เคี้ยวๆตรงนี้มันข้าเจ้า
เขาเจ้าน้อยเดียวน่ะ น้ำลังหมู
ให้หนึ่ง
อืม สวยล่ะน้องสิปงอัน สิเกาะไว้มือในวันถิดเกาะไว้น้อยหนึ่ง แต่สีอัน เมื่อหน้าพุ่น
นี่แหละ พอดีผมเอาเกี่ยวมันนั่นไหลลงมาเลย
จังว่านั่นในใจน่ะพอหน้านั่งแพงบ่แล้วจังว่าสิเบิ่งก่อน จะข่อยสิเอาแนวใดยังวะ
เกี่ยวสักแป๊บก่อนก็ได้
หึ
มันบ่น่ะดอกมันบ่ลงดอก
บ่ข่อยนั้นนี่เอาตัวนี้แล้วแหละ
กลับไปพุ่น
ขนเออขนไว้แล้วเปล่าหน้านั่งแพง ให้มันแล้วจังมาทีเดียวบัดนี้
คนไหวนี่ มันต้องขึ้นก็ขอบนี่เนาะ
ขนขึ้นปั่น อืม ขึ้นก็ขอฮะ
คันว่าคนไหว
มันสั่นกับคันน้องบุแล้วคันมีคนนอนเผา
เงินแต่บ่มีแล้ว
อืม
จักนะ
คันได้มาเกี่ยวกับไว้อยู่เด้อลุงที่
แม่นอยู่ถ้าได้ลงมือบ่บ่ซ่าละ
อืม อืมบ่ซ่าแหละ
แต่ผมก่อยยังว่าคือยังร้ายแต่บัดเกี่ยวไปว่าบ้าผมเกี่ยวเบิดมือทำว่า
หึ
ผมเกี่ยวอยู่เบิดมือทำว่า
เกี่ยวเบิดมือ
สามโมงสี่โมงกว่าจะได้ขึ้นมัด กายเขาอีพ่อก็สิ่งเกี่ยวถา
อืม
แต่ละมือนะ
อืม
มันละมันละสาคือไว้บัด
สะคือไว้เนาะ
คนบ่หลายอยู่สองสามคนน่ะ
อืมเอาไปซื้อกินกาแฟเอ็มร้อย
ขอบคุณครับ
อืม
สามคนเกี่ยวอยู่
ไปซื้อกินเองบ่ได้ซื้อมาให้ บ่ฮู้ว่าสิมาพร้อมกัน <laughs>
<laughs>
ขอบใจลุงที่หลายๆเด้อแก
ครับท่านครับเด้อป้าเมา
จ้าจ้าไปมันสวยเลย ข่อยก็เฮ็ดเวียกข่อย
นี่ขึ้นคิดข่าวเข้า
ฮะ
ขึ้นตั้งข่าวเข้านะ
ปั้นแหละ
ตั้งแล้วก็เลย เป็นให้เขามาบ้าน
ข่อยน่ะบ่ทันปั้นแลน้องสาวห่ออันข้าวให้ สาวลำแม่น้องสิง แม่น้องสิงว่าเอื้อยมีหมูทอดว่าซั่น ว่าเพิ่นห่อให้นี่เด้ถือมาอยู่ ขอบใจเด้อลุงที่เด้อ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแนวหนึ่งสิว่าไว้ ก็มาเอาเห็ดเวียกแล้วแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> เด็ดเขาไว้มือนี้เป็นมือ วันอาทิตย์ปรุงผวาน ปรุงผวานถือกันมาเวลาเฮาสี ลงไห้ลงนาและปรุงผวาน พระแม่ธรณีครอบครอบบอกพี่น้องความหมายก็คือครอบบอกเพิ่น เฮาอาศัยอยู่ ดินดอนตอนหญ้าเห็ดอยู่ทำกินเนาะ ครอบบอกเวลาสิ เกี่ยวข้าวหรือว่าไถไห่ไถนา ก็ครอบ ขึ้นกับผู้ เสือถือเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่เคยถือมาปฏิบัติกันมาเฮาก็ ปฏิบัติตามมันก็ บ่ได้เสียหายหยังเนาะพี่น้องก็เป็นความเชื่อถือของ แต่ละบุคคล อ่ะลุงที่ก็เมื่อล่ะ ป้าเมาก็แล้วเวียกแล้วบัดนี้เนาะเพิ่นเอาน้ำกินมาให้ป้าเมา เตรียมไว้แต่เมื่อคืนนี่น้ำกินนี่แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอามาตอนใดหั้นนะบ่แล้วพัด มาไหลหลังกันมา <laughs> ป้าเมาก็มาซึ่งในห้านนั้นมาสะในห้านแม่เคี้ยวแหน่แว แวซื้อบัตรแล้วก็ฝากกระตาหมักหุงสุกไว้หัน บัดนี้ก็สิเมื่อเนาะ บัดนี้ป้าเมาสิย่างเลาะเมื่อ ป้าแล้วเบิดแล้ว คือเก่งแท้ อุ้ย อันแล้วเบิดสามแล้วเบิดหน้าโคกหน้าหยังกะ อ่าโธ่ เฮาหน้าเฮาบ่ทันมาป้าเอาเครื่องฮุบเครื่องคั่วมาเมียน สิเมื่อหน้านั่งแพงก่อนมื้อนี่ เฮาคิดว่าอยากมามื้ออื่นนี่แหละ มันมันสุกกรอบเบิดแหละ <laughs> อีนางเว้าอยู่ว่าเอ้ยหน้าเจ้านั่น สุกเหลืองแหละป้าวันเว้าว่าซั่น ว่าแม่แม่บอกว่าของหน้าอีหลัดกระสุกแล้วได้ว่ามันกระสุกนั่นแหละว่ามาเบิ่งบัดนี้เพราะว่า หมอกก่อนพรอยู่ <laughs> สิบ่ทันแหละ เมื่อก่อนป้าเอ้ยสวยแหละ อีหยังก็ หันเด้เฮาเอามาครบเบิดแหละอัน อยากมาตำก็มาแล้วแหละ เอออยู่ในอันในขู่นั่นแหละป้า ป้าแม่แม่พี่น้อง แม่เท่าอ่อนแม่เท่าโมเท่าแม่นหั่นแหละป้าแม่แม่ เพื่อนติดกันกับสาวแพงหั่นแหละ เพิ่นมาซอยเอื้อยเพิ่นหน้าเพิ่นน่ะแล้วเบิดแหละปุ้ยเก่งแต่แต่ยังวะ เพิ่นก็จ้างคนนำหั่นแหละเนาะนั่นเฮ็ดแต่หัวปีแล้วมัน ได้คนพี่น้องคันหัวปีเนาะไผบ่ทันสุกหลายนะแต่รุ่นเขาประดำนะ คนยังว่างงานหลายอยู่ช่วง แต่ว่าช่วงนี้ก็ ว่างคือกันอยู่ แต่จักสาวแพงบอกไผแหน่บ่ฮู้ พอพื้นว่างก็ขึ้นกับความ เคยเคยอาศัยกันเคยใส่เคย หากันได้พี่น้องจังไปเนาะ คันผู้เฮาบ่เคยไป หากะเขาบ่อยากมา เขาก็เลือกไปหั้นนะพี่น้อง เงินกับบ่แม่นว่าสิซื้อได้ทุกอย่างสิจ้างได้ทุกอย่างได้ <laughs> หมองเขาบ่มักเขาก็บ่ไปได้พี่น้องเอ้ย เฮ้ยเอาความจริงเนาะ น้องสาวหอน นี่ หมูทอดกับข้าวเหนียวให้แม่น้องสิงหา พอดีถือไปปั่นเสา ย่างมาหอดตลดล่ะ <laughs> สาวเพลงโทรมาให้เอาน้ำโคกกับสไปพี่น้องเอ้ย ป้าเมาก็บอกเขาเมื่อเฮือนดอกเอาห่านไม่เคี้ยวนี่แหละ สวยไว้แต่แท้ขนาดตื่นแต่เช้า แม่เคี้ยวขายของอยู่ลูกค้าเขาห่านตั้งแต่เช้า แต่เช้ายันสวย อ่ะป้าเมาสิไปก่อนพี่น้องสวยละ สาวแพงบอกว่าให้ซื้อซี้นหมูเดี๋ยวไปแหวห่าน หมูว่ามีซี้นหมูอยู่บ่ คือกลับมาฮอดหน้าสาวแพงมาฮอดหน้าสาวแพงแล้วเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
หน้าท้อแพ้จิต
<laughs> หน้าสาวแพง
เนะ บะเมา
โดย
นี่
ปั้นปั้นเข่าซะก่อน
นี่นี่
อันใดลูก
นี่นี่
ใส่
นี่
โอ้ไผเอาขึ้นมาลูก
บด
เออเบิ่งตกบันไดเด้อ ป้าเปิดกล้องบอกเขามาลูก บอกเขามาจะไปใส่ส่งก่อน
น้องบัดถีบเอง ครับคงแบบว่า
ไปบ้างก่อน หาป้าป้าบ่ อย่าไปนั่งสุทีบเด้อ น้องบอสกินข้าวหรือบ่ อืมบ่เห็ดของบ่เห็ดเด้อลูก เอาไปใส่น่ะ มามาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
เอาให้ป๊าป๊า
โอ้ นั่นน่ะบ่
เอาให้ป๊าป๊า
โอ้ย้อนลงลูกย้อนลงบักจังไหนเนาะบัก บักห้ามสิตกอ่ะ ทิ่มลงก่อน ทิ่มอืมลงบัดนี้ เอาตอกให้ป้าป้า น้องบอสคือเก่งแท้ อีหลากินข้าวหรือบ่ลูก
กินเหล้า
อืมกินกับหยัง
ปิ้งไก่ บดกิน กินปิ้งไก่ บดกิน บด กิน บดกินปิ้งไก่
อืม
แม่ ป้าเมาขึ้นบด ขึ้นมา
ปั้นข้าวซะก่อนจะกินลงเกี่ยวข้าวพี่น้อง <laughs> หิวข้าวแห้ง คลิปนี้พระเบิ่งพระส้มเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าโชคดีเบิดทุกท่านทุกคน
สบายดี
มา มาแวะซื้อหมูได้เนาะหมูหมูสองกิโลเดี๋ยวป้าเมาไปได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งในห้าง
บด เอา
ห้างขายหมู
คันเดือบด
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องโชคดีเบิดทุกท่านทุกคนสบายดี ตกบันไดนะลูก